สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติของวันที่3นะครับกรกฎาคม 2566 นะครับสำหรับฮานอยปกตินี้ก็จะออกทุกวันทุกวันนะครับเวลา 6 โมงเย็นนะ 6 โมงเย็นนะครับของทุกวันทุกวันนะครับวันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับวันจันทร์นะครับพูดผิดนะขออภัยวันจันทร์นะครับสีเหลืองนะครับ นำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านร่ำร่ำรวยๆนะไม่ว่าจะทำกิจการสิ่งใดก็ขอให้มีเงินเข้ามาหมุนสะพัดในกิจการของนั้นๆนะครับ มากมายก่ายกองเลยนะครับ ขายข้าวเหนียวหมูปิ้งเงี้ยก็ขอให้มีคนมาซื้อเยอะแยะนะครับซื้อเยอะๆนะครับข้าวเหนียวหมูปิ้งอร่อยนะอาจารย์ก็ชอบนะเพราะมันกินง่ายทานง่ายซื้อตรงนั้นก็กินตรงนั้นได้เลยประมาณนั้นหมูปิ้งอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแต่เดี๋ยวนี้หมูแพงนะ เขาก็คงจะได้น้อยกว่าเดิมนั่นแหละ ทอดก็ได้ปิ้งก็ได้นะครับ แต่หมูปิ้งหมูย่างอะไรประมาณนี้ครับกับข้าวเหนียวก็ขายดีนะทำอันนี้ขายนะอีกอย่างหนึ่งก็คือไข่ปิ้งนะไข่ไก่อ่ะไข่ไก่ปิ้งแล้วก็ มีข้าวเหนียวขายคู่กันด้วยแล้วก็มีแจ่ว พริกสดอ่ะพริกเม็ดใหญ่ๆอ่ะ เอาไปปิ้งไฟแล้วก็ใส่หอมใส่อะไรเงี้ยโขลกใส่กันแล้วก็ใส่ ปรุงรสแล้วก็ออกมาอร่อยมากอันนี้อร่อยกินกับไข่ต้มนะกับข้าวเหนียวนะอร่อยมากๆเลยเคยไปกิน ยืนกินนะที่ สยามสแควร์ตรงแถวๆด้านหน้าถนนใหญ่ใหญ่ๆหน้า สยามพารากอนนะประมาณนี้แต่ทีนี้คงไม่มีแล้วล่ะประมาณนั้นถ้ามีก็คงจะขายอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ประมาณนี้อร่อยมากประมาณนี้นะครับ อีกอันหนึ่งก็ ขายอยู่แถวแถวนั้นนะแถวสยามพารากอนอาจารย์ก็เห็นน้ำตาลสด น้ำตาลสดขายเป็นแก้วเขาหาบขายเรียกขายอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้มีหรือเปล่าก็ไม่รู้อันนั้นก็อร่อยประมาณนี้นะครับน้ำตาลสดนะ กินแล้วสดชื่นสดชื่นประมาณนี้อ่ะเรามาชมกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับวันนี้นะครับ จดนะครับจดเอานะ3 กรกฎาคม 2566ฮานอยปกติออก 6 โมงเย็นถึง 6 โมงครึ่งนะครับเด่น 2 3 4 นะครับ 2 3 4 นะเน้นที่ 3 กับ 4 นะครับ3อะไรบ้างคราวนี้ เน้นที่3ขีดเส้นใต้ที่3นะครับ เน้นสีที่3นะครับ 3 5 5 3 3 6 6 3 3 7 7 3 3 8 8 3 3 9 9 3 4 5 5 4 4 6 6 4 4 7 7 4 4 8 8 4 4 9 9 4นะครับ ตามนี้นะครับมองเห็นอยู่เนาะ เด่น2 3 4นะครับเน้นที่3กับ4นะ3 5 5 3 3 6 6 3 3 7 7 3 3 8 8 3 3 9 9 3นะครับ4 5 5 4 4 6 6 4 4 7 7 4 4 8 8 4 4 9 9 4นะครับเน้นที่ทางไหนคะนี่ เน้นที่789นะ เน้นที่789ทางเอา เน้นที่789นะครับตรงนี้นะตรงนี้นะครับ789ส่วนคู่ใครจะรูดก็รูดที่3นะครับรอง4นะ ส่วน2พิจารณาดูชนชอบค่อยจัดนะครับ ฮานอยปกติ6 โมงเย็นถึง6 โมงครึ่งเน้นที่3นะครับตามนี้เลยนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านได้เฮได้กรีดกันนะครับกรีดได้เงินนะครับ กรีดได้เงินนะไม่ใช่กรีดอย่างอื่นนะครับ ขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ